ซึ่งการตรวจจอประสาทตาเนี่ยหากเจอรูฉีกขาดเราก็จะยิงป้องกันไว้ก่อนแบบเนี้ยจริงๆแต่ละช่องไม่ได้เกี่ยวข้องกันทำเลสิกอยู่ด้านหน้าสุดไม่ค่อยส่งผลกระทบถึงช่องหลังนะคะแต่ถามว่าทำไมต้องตรวจละเอียดเพราะหลายครั้งคนไข้จ่ายเงินแพงทำเลสิกไปแล้วปรากฏว่าหลังทำเอ๊ะฉันจ่ายแพงแต่มองไม่เห็นพอมาตรวจดีๆบางท่านเป็นโรคตาแห้งโรคของผิวตาด้านหน้าก็รักษาไปก็เริ่มดีปรากฏว่าบางท่านเป็นต้อกระจกที่เป็นรอบๆ cortical cataract แบบเนี้ยถ้าขยายม่านตาไม่ดีดูไม่ละเอียดหรือต้อกระจกส่วนหลังก็เจอได้ก็ปรากฏว่าทำเลสิกไปปุ๊บก็เห็นยังไม่ชัดเพราะว่าเป็นต้อกระจกอยู่นั่นเองนะคะหรือบางท่านทำเลสิกไปแล้วเจอตอจอประสาทตาฉีกขาดหลุดลอกตามมาเพราะยังไม่ได้รักษายิงเลเซอร์เป็นต้นเพราะฉะนั้นทั้งตาเนี่ยต้องตรวจเพื่อให้มั่นใจว่าปกติการทำเลสิกจะได้คุ้มค่าที่สุดไม่เป็นโรคอื่นแทรกเข้ามาภายหลังแต่จริงๆไม่ได้เกี่ยวกันโดยตรงค่ะ